สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบหก มิถุนาค่ะ สองห้าหกสี่ ทางเพจตุ้มพิณซิ่งสะเดิด มีพิณงามๆมานำเสนอพี่น้องอีกแล้วนะคะ เป็นรุ่นโปร่งไฟฟ้า เล่นได้สองระบบเลยนะคะ ทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้า วันนี้นำมา สามสิบ กว่าตัวเลยค่ะ มีไม้ขนุนกับไม้รักใหญ่นะคะ สีเหลืองๆจะเป็นไม้ขนุนนะคะ หลากหลายรูปทรง ส่วนสีแดงเข้มจะเป็นไม้รักใหญ่ เป็นรุ่นเดียวกันค่ะ โปร่งไฟฟ้า ราคา สองพันแปดร้อย รวมส่งนะคะ เดี๋ยวรอบแรกให้พี่น้องเฮาชมเมืองสะกอนนะคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ตุ้มมารีวิวเสียงให้ฟังนะคะ สามสิบเจ็ด ตัว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนื่องจากพิณมีจำนวนเยอะนะคะ ขออนุญาตวางบนบนพื้นนะคะ ขออภัยลูกค้าด้วยแล้วกันค่ะ สีสันสวยงามนะคะ เป็นงานโชว์เนื้อไม้ ชอบทรงไหนเลือกได้เลยจ้า อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียง วันนี้จะสุ่มรีวิวสัก ห้าหก ตัวนะคะ เป็นการสุ่มนะคะ ลูกค้าเสียงก็ดีค่ะ คัดมาทุกตัวแล้ว
เอาเบอร์สองก่อนส่งกีตาร์
Bluetooth mode. Connected.
ตัวนี้เป็นทรงกีตาร์นะคะ ไม้รักใหญ่ เป็นไม้เนื้อแข็ง หนึ่งคอนแทคนะคะ เล่นได้สองระบบทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้าค่ะ สองพันแปดร้อย รวมส่ง เหมาะกับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะคะ ซื้อไปฝึกซื้อไปหัดซื้อไปออกงาน ได้หมดเลยนะคะ
ตัวไหนเอาเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดไม้ขนุน
ตัวนี้เป็นไม้ขนุนทรงหางเป็ดนะคะ เวลาลูกค้าเลือกก็เลือกตามหมายเลขได้เลยนะคะ ติดไว้ให้ลูกค้าได้เลือกง่ายขึ้น เดี๋ยวลองฟังเสียงกันจ้า ตัวนี้เบอร์เจ็ดนะคะ ทรงหางเป็ดไม้ขนุน
เอาตัวไหนดี
เดี๋ยวลองฟังเสียงหมายเลขสิบสองดูบ้างนะคะ สิบสองเป็นไม้รักใหญ่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เรียกว่าทรงเปลวไฟ เสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ไม้รักใหญ่ทรงเปลวไฟ เลือกก่อนได้ก่อนนะคะ คุณลูกค้ารอบนี้มีมาทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ตัวแบบจุกๆไปเลยจ้า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ
ส่งเอาส่งไปโบเนาะ นี่นะครับ
หมายเลขยี่สิบเจ็ด ทรงใบโพนะคะ
เลขที่ออก
<laughs> ผู้ใดถือเลขนะคะ มือแรงค่ะ มือแรง จัดพิณงามๆไปฉลองสักตัวนะคะ สองพันแปดร้อย ราคานี้ราคาเดียวนะจ๊ะ สามสิบเจ็ด ตัวเลือกได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพิณซิ่ง T O O M P I N S I N G หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ เก็บเงินปลายทางได้ค่ะคุณลูกค้า
อีกสักตัว
แถม คู่มือฝึกสายสะพายสายแจ็คปิกดีดนะคะ
สักตัวหนึ่งนะครับเอาตัวสุดท้ายเนาะตัวนี้ รีวิว
ตัวนี้เป็นไม้รักใหญ่ทรงหางเป็ดนะคะ ตัวเมื่อกี้จะเป็นทรงใบโพ เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดนะคะ
ตัวนี้ที่เสียงแบบนี้คือเสียงโป่งมันดังนะครับมันก็เลยออกมาทับเสียงพิณครับ นี่ครับ
รูปทรงไม่มีผลกับเสียงนะคะ รูปทรงก็คือเราทำมาไว้ให้ลูกค้าได้มีสิทธิ์เลือกนะคะ เลือกหลายๆทรง
มีเสียงเปล่าๆนะครับ เสียงออกตู้นะครับแบบนี้
จะประมาณนี้นะคะ สองพันแปดร้อย ค่ะคุณลูกค้าราคานี้ถือว่าคุ้มนะคะ เล่นได้สองระบบเลย ใครไม่สะดวกจะเสียบลำโพงดีดเปล่าๆก็ดังนะคะ หรือว่าจะเสียบใส่ตู้ลำโพงเพื่อเล่นกับจังหวะกลองก็ได้ ศูนย์ แปด สาม ค่ะ สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพิณซิ่งนะคะ T O O M P I N S I N G คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ซื้อไปมีของแถมครบชุดค่ะ คู่มือฝึกสายสะพายสายแจ็คปิกดีดซื้อไปแล้วเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกรอบแล้วกันนะคะ เลือกตามหมายเลขได้เลยเด้อ ใครชอบสีเหลืองก็เป็นไม้ขนุนนะคะ ใครชอบสีแดงเข้มก็เป็นไม้รักใหญ่ รอบนี้ทำหลากหลายทรงให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ หลายคนก็ถามมานะคะ มือใหม่มืออาชีพ เล่นรุ่นนี้ได้เลยค่ะ เลือกตามหมายเลขได้เลยนะคะ ส่งจริงนะคะ ส่งงานจริงให้ลูกค้าเลยค่ะ เลือกหมายเลขไหนก็ได้ตามนั้นนะคะ สินค้าตรงปก ส่งได้ทั่วไทยนะจ๊ะ ราคานี้ราคาเดียวค่ะ สองพันแปดร้อย ซื้อหลายตัวมีราคาพิเศษให้นะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ตุ้มพินซิ่ง T O O M P I N S I N G ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ถนัดด้านซ้ายนะคะ พิณสำหรับคนที่ถนัดด้านซ้ายก็มีนะคะ คิดราคาเดียวกันเลยจ้า สองพันแปดร้อย รวมส่ง สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ